เจ้าของร้านนะครับ
เอ้ย
<laughs> ร้านปลายฟ้านะครับ ครับวันนี้ผมพามาชมการทำหมี่เกี๊ยวยักษ์นะครับ อ่าฮะ เกี๊ยวยักษ์ครับเป็นร้านอยู่ในปั๊มนะครับ
ของพี่น้องปานคะเก็บตังค์ด้วยค่ะ
การลวกเนี่ยทำให้หมี่มันนิ่มใช่ไหม เจ้าของร้านนะครับ
เอ้ย
<laughs> นี่นะ นี่ทำเลขายอยู่ในปั๊มนะครับ แถวพันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็เห็นนะฮะเป็นทำเลในปั๊มนะครับ ในเกี๊ยวเกี๊ยวที่ทำเองเปล่าครับเนี่ย
อ๋อ
สั่งมา
ไม่ค่ะทำเองค่ะขายจากสาขาที่หนึ่งค่ะ
ทำ อ๋อก็คือ ทำมาจากสาขาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สาขาที่หนึ่งอยู่สแกนยางซอยยี่สิบค่ะ
อ๋อครับผม อันนี้มีทั้งหมดกี่สาขาครับเนี่ย
มีสาม
สามสาขา
ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขายแฟรนไชส์
ไม่ค่ะ
อ๋อครับ
มันเป็นเขาบอกว่าเห็นเป็นครอบครัวค่ะ
อ๋อทำธุรกิจครอบครัวแต่ขยายสามสาขา นะครับ วันหนึ่งตกประมาณกี่ชามครับ
น่าจะเป็นร้อยกว่า
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยชามนะครับเฉพาะสาขานี้นะครับ
ค่ะ ค่ะใช่
อ๋อนี่ฮะได้มาแล้วครับหนึ่งชามครับ
เสร็จแล้วค่ะ น้ำตอนไหน
ครับตอนนี้ผมก็ อยู่ร้านหมี่เกี๊ยวปลายฟ้านะครับ นี่ชามหนึ่งนะครับ ขายวันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยชามนะครับต่อวัน นะครับแล้วของเขาสดใหม่ตลอดครับจู่โจมนะครับ เพราะว่า อยากให้คนเห็นว่าธุรกิจแบบนี้ฮะถ้าคุณทำที่ไหนก็ทำได้นะครับให้คุณตั้งใจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องดูทำเลด้วยนะ ทำเลเป็นเรื่องสำคัญครับ นี่นะครับนี่ที่ใช้ต่อวันนะครับ นี่ผมมา ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวจะเที่ยงนะฮะจะมีคนมาเยอะนะฮะคนก็มาเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งห้าสิบชามถึงหนึ่งร้อยชามนะครับอยู่ในปั๊มนะครับ ธุรกิจนี้ก็ยังทำได้ครับ นี่คือป้ายราคานะครับ ปลายฟ้านะครับ ร้านปลายฟ้านะครับ <coughs> นี่ฮะตอนนี้คนกำลังมาแล้วนะครับ อ่าติดตามด้วยครับ
ของพี่มีน้ำหนึ่งขวดนะคะ
น้ำหนึ่งขวดครับแล้วก็ใช่
เป็นหกสิบบาทบะหมี่เกี๊ยวสี่สิบห้านะ
ครับผม นะฮะ นี่ฮะ คือน้องเขาเขินนะฮะเลยไม่ไม่พูดอะไรมากนะครับ <laughs>